บ้านผ่อนตรงทางเลือกใหม่ที่สะดวกและเป็นไปได้สำหรับคนอยากมีบ้าน สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับปังใน Home Story Talk รายการที่จะมาแชร์ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการซื้อบ้าน และวิธีที่จะทำให้คุณมีบ้านได้ง่ายขึ้น วันนี้เราจะมาช่วยให้คุณมีบ้านได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องง้อธนาคาร ไม่ว่าคุณจะกำลังฝันอยากมีบ้านหลังแรก หรือกำลังมองหาบ้านเพื่อการลงทุน การซื้อบ้านผ่อนตรงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งของคุณค่ะ ต้องบอกว่าในยุคนี้บ้านผ่อนตรงกลายเป็นตัวเลือกที่มาแรงมาก โดยเฉพาะสำหรับใครที่อาจจะมีปัญหาในการขอสินเชื่อจากธนาคาร หรือไม่มีเครดิตในการกู้ธนาคาร ไม่มีเอกสารยืนยันรายได้ที่ชัดเจน แต่สำหรับบ้านผ่อนตรง คุณไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องพวกนี้เลย การผ่อนตรงไม่ต้องผ่านขั้นตอนยุ่งยากของธนาคาร และที่สำคัญไม่ต้องตรวจเครดิตบูโรด้วย ฟังดูง่ายขึ้นเลยใช่ไหมคะ งั้นเราจะมาทำความเข้าใจกันดีกว่าว่าระบบนี้ทำงานยังไง ง่ายๆเลยค่ะ บริษัทเข้าซื้อบ้านให้คุณก่อน จากนั้นคุณก็จะผ่อนชำระกับบริษัทโดยตรง เป็นระยะเวลา สาม ปี หรือจะโปะปิดใน สาม ปีก็ทำได้ค่ะ แล้วบริษัทจะดันคุณกู้ออกธนาคารในปีถัดไป นอกจากคุณจะไม่ต้องใช้เอกสารที่ยุ่งยากแล้ว ระหว่างที่คุณผ่อนกับบริษัทช่วง สาม ปีแรกนั้น จะมีทีมงานมืออาชีพช่วยดูแลเรื่องเครดิตให้คุณสามารถกู้ออกแบงก์ได้ แล้วบ้านผ่อนตรงเนี่ยน่าเชื่อถือจริงหรอ ต้องบอกว่ามีความน่าเชื่อถือแน่นอนค่ะ บริษัทที่ให้บริการแบบนี้มักจะมีสัญญาที่ชัดเจนถูกต้องตามกฎหมาย แถมมีประสบการณ์ทำให้หลายครอบครัวได้เป็นเจ้าของบ้านแล้วจริงๆ อย่างที่เราทราบกันบ้านเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูง บริษัทเองก็อยากให้คุณประสบความสำเร็จในการผ่อนบ้านให้ครบตามกำหนด และได้บ้านเป็นของตัวเอง ไม่มีเจตนาให้คุณสูญเสียบ้านอยู่แล้วค่ะ และหากมาวิเคราะห์ลึกลงไปอีก การผ่อนตรงกับบริษัทนั้นมีข้อดีมากมาย โดยเฉพาะสำหรับคนที่มีรายได้สูง แต่ไม่สามารถกู้ธนาคารได้ เนื่องจากมีปัญหาด้านเครดิต คุณจะได้มีเวลาฟื้นฟูเครดิตตัวเองในช่วง สาม ปีแรก และเมื่อถึงเวลาในปีถัดไป คุณก็สามารถกู้ธนาคารได้อย่างมั่นใจมากขึ้นเลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ การที่ไม่ต้องตรวจเครดิตบูโรหรือใช้เอกสารเยอะ มันก็ทำให้กระบวนการมีบ้านง่ายและรวดเร็วมากขึ้น ขอแค่คุณมีเงินค่าทำสัญญา หรือเรียกกันว่าเงินดาวน์ เริ่มต้น หกถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้าน เพื่อวัดศักยภาพในการผ่อนบ้านค่ะ ว่าคุณพร้อมที่จะมีบ้านจริงๆ แล้วก็มีศักยภาพมากพอที่จะผ่อนตรงกับบริษัทได้ แค่นี้คุณก็พร้อมเริ่มต้นชีวิตใหม่ในบ้านหลังใหม่ได้แล้วค่ะ ถ้าคุณกำลังสนใจบ้านผ่อนตรง อ่านสัญญาให้ชัดเจนทุกข้อ และที่สำคัญ ประเมินศักยภาพทางการเงินของตัวเอง ว่าคุณสามารถผ่อนบ้านตามระยะเวลาที่กำหนดได้ไหม การวางแผนการเงินที่ดีจะช่วยให้คุณมีบ้านได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องหนี้สินในอนาคตค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับหัวข้อบ้านผ่อนตรงที่เราได้พูดถึงในวันนี้ หวังว่าคุณจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ และอาจเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยให้คุณสามารถมีบ้านได้อย่างที่ฝันไว้ หากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับใครที่อยากมีบ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Home Story Talk ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปังได้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ